พูดตามฉันนะ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ฮ่า ฮ่า
รู้ไหม อันที่จริงแล้วตอนแรกศาลเจ้าของเกาะวาตาซึมิ ไม่ได้ตั้งอยู่ที่ซังโกโยมิมิยะ แต่ตั้งอยู่ที่อื่นละ แต่หลังดาบนั้นฟันลงมา เทพพิทักษ์ที่คอยปกป้องเกาะวาตาซึมิของพวกเราก็ถูกสังหารศาลเจ้านี้ก็ถูกทอดทิ้งร้าง
ปัจจุบันทหารในกองกำลังต่อต้านบางคน ก็อาจจะมีอาการประหลาดที่ทำให้ร่างกายแก่ขึ้นด้วย
ถ้าหากเป็นอย่างนั้นแล้วก็คำพูดใดๆอาจจะเป็นกับดัก
ด่าหน้ากันเข้ามา คนแล้วคนเล่า
ผู้อยู่เบื้องหลังของอินาซึมะ ก็คือซิกโนล่านั่นเอง
ได้เรียนรู้อะไรบ้างหรือยังล่ะ นักเดินทางที่จะจมอยู่กับความมืดมิดเอ๋ย แม้จะเสียเต้าทุลีก็อย่าคิดว่าจะเหลือ
ฉันจะทำทุกๆอย่างเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตระกูล โจมตี อัศนีพันวิถี
ไอ้พวกตระกูลคุโจน่ารังเกียจเอ๋ย พวกแกจะร่วมมือกับฟาตุยเพื่อจะแย่งทุกสิ่งไปจากเกาะทาวาคามิของพวกเราไปใช่ไหมล่ะ
เตรียมตัวล่วงหน้าให้พร้อม ถึงจะเอาตัวรอดจากอันตรายได้ พักผ่อนเติมพลัง สัญญาแห่งท้องทะเล
ความปรารถนาบางอย่างมีพลังที่จะบรรเทาความเจ็บปวดและนำมาซึ่งชัยชนะ
ขอฉันคิดดูก่อน ว่าเพราะอะไรเธอถึงปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีกครั้ง สายฟ้าไร้ปราณี ถึงแหล่งความตายแล้ว
เธอคงไม่คิดว่าลำพังแค่ความปรารถนาของเธอคนเดียวจะเอาชนะเจตจำนงของไอได้หรอกใช่ไหม
ความเป็นนิรันดร์นั้นถึงจะสามารถยืดเวลาออกไปได้อย่างยาวนาน แต่ทว่าในระหว่างจุดเปลี่ยนที่สำคัญนั้น มันก็อาจจะเปราะบางอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะ <laughs>
ในวันที่อากาศแบบนี้ทำให้รู้สึกอยากกินของเผ็ดๆเลยล่ะ ตลอดทางที่ผ่านมาพวกเธอคงเห็นแล้วใช่ไหม ในเมืองมีของแต่งเทศกาลมูนเชสเต็มไปหมด ฉันอยากเข้าร่วมการแข่งขันเชฟยอดฝีมือของปีนี้ เลยขอให้พวกเธอช่วยเป็นที่ปรึกษาด้านอาหารให้ฉันหน่อย
มีอาหารอย่างหนึ่งที่ฉันอยากลองให้เธอทำดูหน่อยน่ะ
ไม่รู้ว่าผู้เข้าแข่งขันมากฝีมือทั้งสองคน จะรังสรรค์อาหารแบบไหนออกมา